TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ต่างชาติไม่แคร์ มีคนวิ่งราวแล้วไง ยังมั่นใจ กรุงเทพปลอดภัยกว่าเมืองใหญ่ทั่วโลก คลิปนี้แอดเจนจะพาทุกคนไปฟังความคิดเห็นของชาว YouTube หลังจากที่ได้ชมยูทูบเบอร์คนดังอย่างคุณคริส จากช่อง Retired Working For You ออกมาทำคลิปเล่าเรื่องราวที่ลูกสาวของเขาถูกวิ่งราวกระเป๋าที่สุขุมวิทกันนะคะ โดยคลิปต้นเรื่องนั้นเป็นของคุณคริส ซึ่งเขาได้เผยแพร่คลิปนี้ผ่านช่อง YouTube เอาไว้ ตั้งแต่วันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมา และจนถึงตอนที่แอดทำคลิปนี้ก็มีการรับชมจากทั่วโลกไปแล้วมากกว่า 120,000 วิว คุณคริสเปิดคลิปของเขาด้วยการบอกว่า นี่เป็นครั้งแรกที่เขาทำวิดีโอเชิงลบเกี่ยวกับประเทศไทย และเขาก็หวังว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาต้องทำวิดีโอแบบนี้ เขาทำวิดีโอเชิงบวกเกี่ยวกับประเทศไทยมาแล้ว 453 วิดีโอ แต่วิดีโอที่ 454 ของเขานั้นกลับเป็นวิดีโอเชิงลบเกี่ยวกับประเทศไทย และเขาก็รู้สึกไม่ดีที่ต้องมาทำวิดีโอในเรื่องแบบนี้ คุณคริสบอกว่าเขากำลังอยู่ที่สุขุมวิท 15 และสิ่งที่สังเกตได้ก็คือ มันเป็นซอยที่เงียบมากเมื่อเทียบกับซอยอื่นๆในกรุงเทพ และคุณคริสก็เล่าว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นกับลูกสาววัย 19 ปีของเขา ช่วงประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง ลูกสาวของเขาพร้อมกับเพื่อนๆกำลังเดินกลับบ้าน หลังจากไปเที่ยวไนท์คลับในกรุงเทพ เธอเดินไปตามถนนในซอยนี้ และเธอก็เอากระเป๋าของเธอสะพายไว้ที่ไหล่ มีมอเตอร์ไซค์ขับผ่านมาและกระชากกระเป๋าของเธอจากด้านข้างอย่างแรง จนสายทั้งสองหลุดจากกระเป๋า มอเตอร์ไซค์ขี่หายไปด้วยความเร็วจนสุดซอยพร้อมกับกระเป๋าของเธอ และเธอตกใจมาก เธอถูกวิ่งราว คุณคริสบอกว่า เขานั้นพูดมาตลอดว่า กรุงเทพประเทศไทย คือสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก นี่คือเมืองขนาดใหญ่ และเขาก็ได้รับคำถามมามากมายว่า ที่นี่ปลอดภัยไหม ปลอดภัยสำหรับนักเดินทางตัวคนเดียวหรือเปล่า ปลอดภัยสำหรับนักเดินทางผู้หญิงหรือเปล่า และคำตอบโดยทั่วไปของเขาก็คือ ใช่ กรุงเทพเป็นเมืองที่ปลอดภัยมาก คุณคริสเล่าต่อไปว่า แต่แล้วจู่ๆคืนนี้ก็เปลี่ยนไป ซอยนี้ไม่ปลอดภัย ลูกสาวของเขาโชคดีที่สายคล้องกระเป๋าขาด ซึ่งถ้าสายไม่ขาดก็อาจจะเกิดอันตรายที่คาดไม่ถึงได้อีกหลายอย่าง เธออาจจะถูกลากไปตามถนน หรือโดนรถชนด้วยก็ได้ และโชคดีที่เงินในกระเป๋าไม่ได้มากนัก แต่มันก็ทำให้ลูกสาวและตัวเขาตกใจมาก และแปลกใจมากที่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในเมืองอย่างกรุงเทพ คุณคริสบอกว่าเขานั้นอยู่ที่เมืองไทยมา 4 ปีแล้ว และรู้สึกผูกพันกับเมืองไทยมาก และนี่เป็นครั้งแรกใน 454 วิดีโอที่เขาถ่ายทำและรู้สึกประหม่านิดหน่อย เพราะว่าอาจจะมีคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมา แล้วฉกเอากล้องที่เขาตั้งเอาไว้ไปก็ได้ เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย แต่เขาก็คิดว่าที่นี่คือประเทศไทย และมีเหตุผลอยู่ 3 ประการ ที่ทำให้เขามั่นใจว่า เรื่องแบบนี้ไม่ใช่บรรทัดฐานของเมืองไทย นั่นก็คือ 1. วัฒนธรรมชาวพุทธ พวกเขาเชื่อในเรื่องกรรมอย่างแรงกล้า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว 2. สังคมไทยจะปฏิบัติต่อคนที่ยากจนกว่าเหมือนกับเป็นมนุษย์อีกคนหนึ่ง พวกเขายังคงเป็นส่วนหนึ่งของสังคมอย่างมีเกียรติ 3. ประเทศนี้มีตำรวจที่เข้มแข็งและมีอำนาจมาก และจากเหตุผลทั้ง 3 ข้อทำให้คุณคริสไม่อยากจะเชื่อเลยว่า เรื่องนี้จะมาเกิดกับลูกสาวของเขา เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในหลาย ๆ เหตุผลที่ทำให้เขาตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทย และสำหรับเพื่อน ๆ ที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับแอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคยแอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ นี่ไม่ใช่วิดีโอเชิงลบเกี่ยวกับประเทศไทย แต่เป็นพฤติกรรมเชิงลบของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเท่านั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียใจและมีอยู่ทั่วโลก ความคิดเห็นต่อมานะคะ โลกไม่ได้สดใสและน่าอยู่เสมอไป ดังนั้นการแชร์ความเป็นจริงของสถานที่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ การที่มีวิดีโอเชิงบวกมากกว่า 450 วิดีโอ แต่มีวิดีโอเชิงลบเพียงแค่1วิดีโอเท่านั้น เป็นการบ่งบอกถึงสถานที่ที่ยอดเยี่ยม และผู้คนที่สวยงามได้อย่างชัดเจนมาก ขอบคุณที่แชร์อาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของประเทศไทยแบบนี้ต่อไปครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตลอด 10 ปีที่ผมอาศัยอยู่ในกรุงเทพ ผมเคยเผชิญหน้ากับเหตุการณ์แบบนี้เพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้น มีคนพยายามจะปล้นผม ซึ่งคนที่พยายามจะปล้นผมทั้ง2ครั้งก็ไม่ใช่คนไทย และพวกเขาก็ทำไม่สำเร็จอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเป็นคนไทย และผมก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ยินเรื่องที่ลูกสาวของคุณถูกปล้น มันเป็นเหตุการณ์ที่น่าเสียใจและอาจจะสร้างความทุกข์ใจและความไม่มั่นใจให้กับใครหลายๆคน และได้โปรดทราบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นทั่วไปในกรุงเทพ ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว กรุงเทพถือว่าเป็นเมืองที่ปลอดภัยและมีชีวิตชีวามาก ผมอาศัยอยู่ที่สุขุมวิท 49/6 ซึ่งเป็นบริเวณที่อาจจะมีบ้านพักคนงานอยู่ใกล้ๆ แต่พื้นที่โดยทั่วไปนั้นได้รับการดูแลเป็นอย่างดี และมีความร่วมมือของคนในชุมชนที่แข็งแกร่ง อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญก็คือ คุณจะต้องระมัดระวังและใช้มาตรการป้องกันที่จำเป็นในทุกที่ที่คุณไป และผมก็หวังว่าลูกสาวของคุณจะสบายดี และขอให้หายผวาจากประสบการณ์ที่เลวร้ายนี้โดยเร็วครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณที่แบ่งปันนะคริส อาชญากรรมต่ำก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีอาชญากรรมนะ อาชญากรรมสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่และทุกประเทศ คุณไม่ได้ทำให้ประเทศไทยต้องอับอาย แต่คุณกำลังแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตมากกว่าครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เสียใจที่ได้ยินเกี่ยวกับเหตุการณ์ของลูกสาวของคุณ สิ่งสำคัญที่สุดคือ ไม่มีที่ไหนปลอดภัย และเราจำเป็นต้องได้รับการปกป้อง ฉันอาศัยอยู่ในเมืองที่พวกเขามักจะโอ้อวดตามสื่ออยู่เสมอๆว่าปลอดภัย แต่จริงๆแล้วมันก็ยังมีอาชญากรรมเกิดขึ้น และน่าเสียใจมากที่พวกเขาใช้วิธีปกปิดข้อมูลไม่มีรายงานข่าวเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเสียใจด้วยนะสำหรับประสบการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจของลูกสาวของคุณ ผมเคยมีประสบการณ์ที่คล้ายๆกันนี้ในกรุงเทพ กัมพูชา และมาเลเซีย มันน่าเศร้ามากที่เรื่องแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ อย่างไรก็ตาม ผมสามารถยืนยันกับผู้ชมของคุณได้เลยว่า สิ่งนี้เกิดขึ้นน้อยมาก และน่าเป็นห่วงน้อยกว่าในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก ผมยังคงรู้สึกปลอดภัยที่จะเดินไปตามถนนในกรุงเทพมากกว่าเมืองอื่น ๆ หลายเมืองทั่วโลก ความคิดเห็นต่อมานะคะ เสียใจที่ได้ยินเรื่องนี้นะคริส อันที่จริงแล้ว ฉันเองก็เคยประสบกับเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันแบบนี้เมื่อ 13 ปีที่แล้ว ตอนนั้นฉันอยู่ที่เกาะสมุย ในตอนกลางวัน ฉันกำลังขับรถมอเตอร์ไซค์ไปตามถนนที่หลังหาดละไม มีชายไทยคนหนึ่งหยุดฉัน โดยแสร้งทำเป็นว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นที่มุมถนน ซึ่งดูเหมือนว่ารถมอเตอร์ไซค์ของเขาจะมีปัญหา ฉันหยุดเพราะอยากจะช่วยเขา แต่เขากลับพยายามที่จะคว้ากระเป๋าถือของฉันไป ฉันโกรธมากและเริ่มตะโกนใส่เขา และจับกระเป๋าของฉันเอาไว้แน่นมาก เขากลัวมากและวิ่งหนีไป เหตุการณ์นั้นทำให้ฉันตกใจมาก บางครั้งเรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลา คุณแค่ต้องระวังตัวเองให้ดีที่สุด ดีใจที่ลูกสาวของคุณไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สวัสดีคริส เสียใจมากที่ได้ยินว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวของคุณ วิดีโอนี้ไม่ได้ให้แง่ลบต่อประเทศไทยเลย แต่เป็นการเล่าถึงคนโง่ที่พยายามจะขโมยบางอย่างไปจากเด็กสาวคนหนึ่ง ขอบคุณสำหรับวิดีโอที่ช่วยเปิดหูเปิดตาแบบนี้ ซึ่งมาแสดงให้เห็นว่า เรื่องแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้จริง แม้ว่ามันจะยากมากก็ตาม ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมอยู่ที่ลาตินอเมริกาเมื่อปีที่แล้ว และการโจรกรรมแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติมาก ผมเคยเห็นคนขโมยรถมอเตอร์ไซค์ และผมเองก็เคยโดนปล้นที่โคลอมเบีย ผมกลับมาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยเหตุผลที่คุณพูดถึง ที่นี่ผมไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับการลักขโมยเลย และผมก็ไม่เคยรู้สึกว่ากำลังตกอยู่ในอันตราย และตอนนี้ผมก็อยู่ที่กรุงเทพ และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจสำหรับผมเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่อาจเกิดขึ้นได้กับทุกคน เพียงแค่ต้องระวังให้มาก ผมเคยมาประเทศไทย3ครั้งในช่วง1ปีที่ผ่านมาเพื่อไปเยี่ยมแฟนของผม และผมพบว่ามันปลอดภัยทุกเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน แม้แต่การขับรถ พวกเขาก็ไม่ได้แสดงความโกรธเคืองบนท้องถนนเลย ไม่มีคนขับรถคนใดบีบแตรหรือแสดงความโกรธใดๆต่อคุณ พระเจ้า ผมรักประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมดีใจที่ได้ยินว่าลูกสาวของคุณไม่ได้รับบาดเจ็บทางร่างกาย แต่ผมก็มั่นใจว่ามันจะต้องส่งผลต่อความปลอดภัยที่เธอรู้สึกในดินแดนแห่งรอยยิ้มอย่างแน่นอน ไม่มีที่ไหนปลอดภัย 100% และส่วนใหญ่แล้วก็มักจะปลอดภัยน้อยกว่าที่เมืองไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ สวัสดี ฉันเป็นคนไทยและเป็นคนต่างจังหวัดที่ได้มาอาศัยอยู่ในกรุงเทพ แม้แต่ตัวฉันเองก็ยังต้องระวังเรื่องความปลอดภัยในช่วงเวลากลางคืนเป็นอย่างมาก เพราะกรุงเทพเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนหลากหลายเชื้อชาติและภูมิหลัง การไปยังพื้นที่ที่มีผู้คนพลุกพล่านนั้นค่อนข้างปลอดภัย แต่ถ้าคุณต้องไปเดินในตรอกซอกซอยที่เงียบสงบเช่นนั้น คุณจะต้องระมัดระวังให้มาก เพื่อหลีกเลี่ยงการตกเป็นเหยื่อของการปล้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณเป็นผู้หญิงที่เดินทางคนเดียว เป็นการดีที่สุดที่จะมีเพื่อนหลายคนไปกับคุณเพื่อความปลอดภัย สำหรับฉัน กรุงเทพเรียกว่าบ้านไม่ได้ เพราะว่าบ้านของฉันอยู่ที่เชียงใหม่ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเป็นคนไทยที่มีอายุ 46 ปีแล้ว แต่ผมก็ยังไม่เคยเจอกับสถานการณ์แบบนี้ในชีวิตของผมเลย แม้แต่กับเพื่อนหรือครอบครัวของผมก็ยังไม่เคยเจอ แต่ขอเตือนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้หลีกเลี่ยงซอยที่มีแสงสลัวสลัวในบางพื้นที่ พวกเขาอาจอยู่ใกล้กับแหล่งมั่วสุมเสพยาเสพติด ซึ่งผู้ติดยาเสพติดมักจะอาศัยการปล้นเพื่อหาเงิน ผมดีใจที่คุณจะทำวิดีโอใหม่ๆต่อไป เพื่อให้ทุกคนได้เห็นความจริง โดยที่ไม่ว่ามันจะดีหรือแย่ก็ตาม ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมได้ใช้เวลา1เดือนในประเทศไทยเมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา และผมก็ไม่เคยรู้สึกปลอดภัยและสะดวกสบายเท่านี้มาก่อนเลยในชีวิต ผมเป็นคนสหราชอาณาจักร และทุกคนก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทย และเตือนให้ผมระวังตัว แต่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลย ตำรวจก็ยอดเยี่ยม ไม่มีปัญหาใดๆ และทุกคนที่ผมเจอก็ยอดเยี่ยม ไม่เคยมีปัญหาใดๆกับผม แต่ก็เห็นได้ชัดว่า ผมใช้เวลาอยู่ที่ประเทศไทยเพียงแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้น และก็เช่นเดียวกับทุกสิ่ง มันก็มีทั้งดีและไม่ดี และสำหรับผมแล้ว ในประเทศไทย ความดีมีค่ามากกว่าความเลว และผมก็จะกลับไปที่ประเทศไทยอีกในเร็วๆนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ โลกของเรามีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นมากมาย แต่ถ้าเรายังมีความหวัง และทำงานเพื่ออนาคตอันรุ่งเรือง เราก็จะสามารถอยู่ต่อไปได้อย่างมีความสุข ความคิดเห็นต่อมานะคะ เสียใจกับเหตุการณ์ที่เลวร้ายแบบนี้นะ ตอนนี้ตามถนนบางสายในกรุงเทพ มีการติดป้ายทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษซึ่งเขียนเอาไว้ว่า ระวังถูกล้วงกระเป๋า ซึ่งมันมีมาระยะหนึ่งแล้ว และฉันก็เข้าใจว่า ที่นี่มีอาชญากรรมเพิ่มขึ้นเหมือนกับเมืองอื่นๆทั่วโลก แต่ฉันก็ยังรู้สึกปลอดภัยกับการเดินในกรุงเทพมากกว่าในเมืองของประเทศทางฝั่งตะวันตก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตลอด 25 ปีที่ผมได้เดินทางมาประเทศไทย ผมพูดได้เลยว่า นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินเรื่องแบบนี้ นี่เป็นพฤติกรรมเชิงลบที่ร้ายแรง แต่มันจะไม่แพร่กระจายออกไปอย่างแน่นอน อยู่อย่างปลอดภัยครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเคยมาประเทศไทย 5 ครั้งแล้ว และผมก็รู้สึกปลอดภัยเมื่อได้อยู่ที่นั่น มากกว่าการอยู่ที่แคนาดาประเทศบ้านเกิดของผมอีก ผมหวังว่าลูกสาวของคุณจะสบายดีนะ และขอบคุณที่แชร์เรื่องนี้ และผมก็มั่นใจว่า คนอื่นๆก็ต้องบอกว่า มันเป็นเรื่องแย่ๆของหัวขโมย ไม่ใช่เรื่องแย่ๆของประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ โลกนี้มีแต่จะปลอดภัยน้อยลง ไม่มีที่ไหนปลอดภัย 100% หรือ 0% ผมโชคดีที่ได้เดินทางมาอย่างมากมาย และเพิ่งจะใช้เวลา 11 เดือนในประเทศไทย และต้องบอกเลยว่า ที่นั่นเป็นประเทศที่ปลอดภัยมาก แต่คุณต้องจำเอาไว้ว่า เมื่อคุณอยู่ในป่า คุณจะต้องเฝ้าระวังผู้ล่าอยู่เสมอ และเรื่องนี้ก็คือ บทเรียนชีวิตที่สำคัญสำหรับลูกสาวของคุณ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศไทยก็เหมือนกับหลาย ๆ ประเทศที่ไม่ได้ปลอดภัยจากอาชญากร 100% ยิ่งมีคนแชร์ประสบการณ์มากเท่าไหร่ คนก็จะยิ่งตระหนักถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นมากขึ้นเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตอนที่ผมไปกรุงเทพเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ผมลืมกระเป๋าสตางค์เอาไว้ที่ร้านเบอร์เกอร์คิง ผมย้อนกลับไปที่ร้านอีกครั้งในอีก1 ชั่วโมงต่อมา กระเป๋าสตางค์ของผมยังอยู่ที่นั่น โดยที่เงินทั้งหมดของผมก็ยังคงอยู่ในนั้น ตลอดการเดินทางของผมในประเทศไทย คนไทยทุกคนเป็นมิตรกับผมมาก ผมรักประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเคยอาศัยอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลา 8 ปี สิ่งที่คนเล่าเกี่ยวกับลูกสาวของคุณนั้นเป็นข่าวอยู่เสมอ ซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในกรุงเทพ ดังนั้นผมจึงไม่กลัว แต่จะตระหนักอยู่เสมอว่า สิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นและต้องใช้ความระมัดระวังเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยเพื่อเป็นการป้องกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ กรุงเทพเป็นเมืองที่ปลอดภัยมากกว่าเยอะมาก เมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาในลอนดอน ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ คริส ผมเสียใจที่ได้ยินเรื่องเกี่ยวกับลูกสาวของคุณ แต่สิ่งสำคัญก็คือเธอโอเค เธอปลอดภัย และได้โปรดอย่าให้ประสบการณ์นี้เปลี่ยนทัศนคติของคุณไปเลยนะ คุณคือแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมอยากไปประเทศไทย จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ